สวัสดีครับ มื้อนี้ สิมารีวิววิธีประกอบเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะนะครับผม
ครับ
ยี่ห้อแคนโต รุ่น
RBC 411
RBC 411 ครับ รุ่นนี้ 41 cc นะครับ 2 แรง เครื่องยนต์ 2T ผสมน้ำมันออโต้ลูปนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้
ถ้าสั่งพี่น้องสั่งไปแล้วเนี่ยมันจะมาเป็นต่อนแบบนี้ แบบนี้เขาสิประกอบร่างกันจังใด
แม่นครับ มันจะแยกเครื่องกับแขนมาเนาะครับเนาะอันนี้เนาะ
ครับผมแยกเครื่องกับแขนมา
อันนี้ลูกค้าบางคนกับประกอบบ่เป็นแน่จักประกอบอีหยังแบบใดเนาะอันนี้
อืม
ก็เลยจะไปประกอบให้เบิ่ง
อ่ะเดี๋ยวช่างหนุ่ม จะโชว์ ไปผู้ช่วยเขาเดชะ
ครับผม ผู้ช่วย
โอ้
พูดพูนครับ นั่งกินมักแซวอยู่
เอาไปหาผู้ช่วย
เดี๋ยวผมไปให้ผู้ช่วยซอยประกอบก่อน โอ้ย ได้มองคักแทละบาดเนี่ย
อ่ะ มียังละบอ มามามากินดอกมะแซว้
โอ กินยังอันนั้น
ไม่ดอกมะแซวแล้วพูน
มักแซว โอ้ เป็นจั่งใดแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> ลองเบิ่งดูเป็นจั่งใด
เด้อเด้อ โอ้บ่ได้หน่อยนี่ อันนี้คือดองมักแซวนะคะ
อันนี้คือแจ่ว
สินค้าโอท็อป ผงชูรสผงชูรสนะคะไอเป็นมันวาวๆนะ
เป็นเม็ดๆนี่บ่
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย อย่าลืมกลืนเม็ดมันนะพี่น้อง ขี่บอกเด้
เอาทำงานทำงาน เก็บไว้สักก่อนแนวกินนั่น
<laughs> เอา
ฮากะกินไหม เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ก็ คลิปซ้อนคลิปนี่ เก็บกันนะพี่น้อง
เนี่ย
นะ
สิมาลองประกอบเครื่องตัดหญ้าเบิ่งนี่ สอนวิธีประกอบ แดดบ่มีกำลังดีเลย เอาในการ
อะไร เดี๋ยวสองคลิปสองคลิป เนี่ย มาเข้าไทยให้
เอาสั่น
นะมาเข้าไทยให้
เจ้าถ่ายซะ เดี๋ยวสิลองประกอบ
มือนี้จะเป็นตากล้องนะพี่น้อง
มา ในกล่องมีอย่างแน่เนาะ
โอ้
เด้อ
เอาให้หนูไปอยู่ฝั่งนี้นี่
กล่องมีอย่างบ้าง ปึ๊บ โอเค
มีอย่างเนี้ย
ในกล่องนี่แหละ แขนซ้าย
อันนี้แขนซ้าย
ถังผสมน้ำมัน
ขวดผสมน้ำมัน
ใบบังหญ้า สายสะพาย ถุงคู่มือ
ครับ
ตัวเครื่อง แล้วก็แขนด้านขวาจะติดมากับตัวเครื่องแบบนี้เนาะ
ครับเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องแป๊บนึง
อันนี้
บ่ยากบ่ยากอันนี้คลิปรายการเฮาไปจังใดก็ได้คลิปเฮาฮะ
อันนี้ ใบตัดหญ้า
โอเค
ใบตัดหญ้าละ แยกกล่องออกไป
อันนี้เป็นเครื่องยนต์2จังหวะเนาะ
แม่นแล้วเครื่องสองจังหวะ
สองทีกินสองทีเหตุผลที่เพิ่นแถมขวดนี้มาก็คือ เอาไว้เอ็นอย่างหนอ
เอาไว้ให้เฮาผสมก่อน
หึ
ผสมก่อนค่อยเติมลงถัง
เอาบ่แม่นขวดใส่น้ำไปกินป่าบ่
แล้วก็หวยบ่แม่นได แล้วก็ มันจะมีปริมาณการบอกเติมวิธีเติมให้นำ
โอเค
อยู่ในนี้เดี๋ยวจะบอกอีกทีเวลาประกอบเสร็จเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นกล่องแขนเด้อพี่น้องถ้าใครที่สั่งไปแล้วกะ
อันนี้กล่องแขน
เบิ่งวิธีประกอบได้ว่าประกอบแบบใดเช็คแบบใดแน่เครื่องบ่มีปัญหา
เครื่อง4จังหวะ
ก่อนประกอบเด้อพี่น้องมาเบิ่งนี่ อันนี้คือถ้วยคัด ถ้าบางที่การขนส่งมาถ่ายมุมนี้ก็ได้ บางที่ขนส่งเขาส่งไปเนี่ยเขากระแทกตรงนี้ปุ๊บ ถ้วยคัดมันจะบิดเบี้ยวนะครับอันนี้มันกลมคือมันตรงนี้มันกลมเราหมุนดู
อันนี้อาจจะเกิดการขนส่งเนาะ
หมุนเบื้องมันกลม ครับอันนี้มันกลมแปลว่าผ่าน
โอเค
แต่บางที่ที่ลูกค้าเจอ อันนี้มันจะเบี้ยววึบวับวึบวับวึบวับนะเขาดัดได้
มันดุ้งเนาะมันดุ้ง
ดัดใบใดแม่น คือดูตรงไหนมันสูงขึ้นเขาก็เอาค้อนตีเข้าไป
เอาค้อนตีตำไปเลยเหรอ
ใส่แล้ว ตีเข้าไป เพื่อให้มันกลมเหมือนเดิมแบบนี้นะครับเด้อเพราะว่ากรณีนี้เคยเจอมาอยู่ที่ลูกค้า สั่งไปแล้วมัน
มีปัญหาเนาะก็เลยแก้ปัญหาให้เพื่อนไปโดยให้เพื่อนเคาะเข้า
แม่นครับเราก็เช็คตรงนี้ ก็ใช้ได้มันดัดได้ง่ายอยู่อันนี้นะ
เป็นแบบนั้นเนาะ
โอเคเพราะว่าบางคนถ้าเกิดประกอบไปแล้ว มันสั่นนะ
จ้ะ
มา ต่อไปเลย ตอนแรกก็ ประกอบเครื่องเข้านี่ก่อนประหยัดเวลาเนาะประหยัดคลิปเนาะเดี๋ยวคลิปสียาว
จ้ะ
ยาวแล้วมันสียาก
บ่ยากดอก เอาคือแล่นได้บัดนี้ มีอย่างแน่อันนี้
ขอเกาะสายสะพาย
โอเค
อันนี้คู่มั่วเนาะ
คู่มั่ว
คู่มั่วเป็นภาษาไทย
อุ้ยอันนี้คู่มือเด้อสิบอกให้เด้อมื้อนี้เป็นภาษาไทยเด้อสิบอกให้เครื่องรุ่นนี้เขาพัฒนาแล้วเป็นภาษาไทย
อันนี้ถุงอะไร
น็อต
น็อตสายรัด ชุดบล็อก
โอเค อันค่อยถามเนี่ยปกตินี่ค่อยคิดว่านะลูกค้าส่วนหลายนี่ก็เจ้าต้องมีปัญหากันน็อตแหละก็เจ้าบ่ฮู้ว่าน็อตตัวใดใส่บ่ใด
โอเคอันนี้
บอกเพิ่นแน่
ใส่แขนก่อน ใส่ก้านกับตัวเครื่องก่อน
โอเค
หันไอ้ตัวนี้ขึ้นเนาะหันที่ยึด
เอาอันนี้เนาะ
หันที่ยึดตัวเกาะสายสะพายขึ้นข้างบน
เอาขึ้นไปนี้เอาขึ้นให้มันเป็นทางเดียวกันกับตัวถังน้ำมันเนาะว่าซั่นง่ายๆเนาะ
แมนแล้วมันจะมีน็อตมาทั้งหมด2 4 6 8 8 ตัว
โอเค
น็อตที่มันบ่มีแหวนรองนะครับเอาไปใส่
ตรงประกับใบมีดเนาะ
ตรงประกับ ไม่ใช่ประกับใบมีด
ไอ้บ่แม่นแล้วเนาะ บางใบ
ตรงบังใบตัดหญ้าส่วนตัวนี้นี่เอาตัวใดก็ได้4ตัวมาใส่ก่อนเลย
โอเค ใส่บนนี้เนาะ
แม่นแล้วใส่ตรงนี้เข้าไป
โอเค
4ตัว
ครับ
เดี๋ยวจะฟ้าวจักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันสิยาว
น็อตเครื่องตัดหญ้าส่วนมากสิเป็นแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง
เป็นหกเหลี่ยมเนาะ
เป็นหกเหลี่ยมเด้อ หกเหลี่ยมนะจ๊ะ
ตัวนี้ฝืดๆเดี๋ยวลองตัวใหม่
แต่ว่า หลายคนก็บ่ต้องซีเรียสดอกว่ามันบ่มีอะไร บ่มีกุญแจขันอันนี้เพิ่นแถมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ขอกุญแจด้วย อันนี้กุญแจหกเหลี่ยมตัวใหญ่
มันสิมี2 เบอร์
หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปเลย ใส่น็อต4ตัวเสร็จก็ล็อกให้มันแน่นครับ
ล็อกให้มันแน่นเนาะ
แน่นล็อกให้แน่นก่อน
ถ้าบ่แน่นมันสิเป็นจั่งใด
มันก็รวมแล้วเนาะ
<laughs>
โอเค
คุณขโมยมุกฉัน ฉันกำลังจะเล่น
ต้องขันให้แน่น อย่าเอาแน่นหลายด้วยพี่น้องเอาตึงๆก็ได้แม่ครับบางคนก็เอาจน
เอาตึงๆเนาะตึงมือ
สุดแหงเจ้าของนะเดี๋ยวมันจะ เกินไปเอาตึงๆก็ได้มันมีแหวนสปริงตัวนี้มันบ่คลายแน่นอนกึ๊บประมาณนี้
จ้ะ บ่ต้องแน่นหลายก็ได้เนาะ
โอเค หลังจากขันตัวนี้เสร็จ ปุ๊บ ใส่ตัวนี้ก่อนเลยก็ได้
โอเค
อันที่จริงก็ให้ซิประกอบตัวใดก่อนก็ได้แล้วครับแต่ว่าเอาตามสะดวกเราก็ได้แต่ผมเอาแบบนี้ก่อน
เอาแบบนี้ก่อนเนาะตัวนี้ใส่
ใส่ที่ยึด สายสะพายอันนี้
โอเค
ที่ยึดสายสะพาย เนาะ ขันเข้าไป
หมุนติ้วติ้วเข้าไปอันนี้เด้
ได้แล้ว แล้วค่อยใส่ที่หลังก็ได้ตัวนั้นไม่มีปัญหาแม่น เป็นที่ล็อกแขนเวลาเขาเปลี่ยนใบตัวนี้ เรียบร้อย ต่อมาใส่แขนครับใส่แขน
ต่อมา
มีแขนขวาแขนซ้าย
ใส่ โอเค
แขนซ้าย หกเหลี่ยมตัวน้อย หกเหลี่ยมตัวน้อยมาคลายออกก่อน แบบนี้ ปึ๊บ
คลายเอาก่อนเนาะ
แม่น
อย่าฟ้าวกลืนพี่น้องอย่าฟ้าวกลืนคลายเอาก่อน
คลายออกซะก่อน อมคลายอมไว้ซะก่อน <laughs> ปึ๊บ รวมๆจักหน่อยบ่ต้องเอาออกเบิดเด้อพี่น้อง แล้วก็แบ่งให้มันครึ่งกลาง ประมาณนี้ เอ๊ะจะได้มาจากซี่ครึ่งก็กะเอาครับผมเบิ่งประมาณนี้ครึ่งนึง
โอเค
ให้มันชนมือตัวเองให้มันชนมือตัวเองมาเป็นหลักไว้
โอเคใส่เข้าไปจ้ะ
แล้วเข้าไปถ้ามันชนมือปุ๊บคืออยู่ครึ่งนึงมันก็จะแบ่งกันครึ่งกับตัวนี้
เออ
อันนี้เป็นสูตรไผสูตรมัน หรือว่าเขาสิเอา หาแนวมาวัดเอาก็ได้เด้อพี่น้องแต่บ่ต้องเป๊ะอะไรก็ได้ดอก
บ่ต้องขนาดนั้นก็ได้บางทีบางคนแขนสั้นแขนยาวต่างกันนะ
แม่น ก็ยังใช้ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่บางทีก็เจ้าก็อาจสิปรับใส่แบบบางคนก็แขนบ่เท่ากันเนาะ
แบบนี้
คนตัวยาวกับแขนยาว
ต่อไปก็ ล็อกเลยพี่น้อง ล็อกเลยตั้งแขนได้ระดับแล้วก็ล็อกเลยบ่เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็ล็อกเข้าไป
อยากให้มัน
ถ้าเป็นไปได้ก็จุ่มจาระบี
แม่นครับ หรือถ้าเผื่อไว้อนาคตส่วนมากมันจะขันบ่ค่อยออกตัวนี้
จมจระบีเนาะ
มันจะติดแม่น ก็ป้ายจระบีค่อยขันเข้าก็ได้ รอบหน้าถ้าแขนมันเสียมีปัญหามันจะได้ขันออกง่ายๆ
โอเค เอาแน่นบ่ตัวนี้
ก็ตึงๆคือกันแหละ แน่นแบบตึงๆประมาณนี้
โอเค
เสร็จ แล้วก็มาเก็บสายตรงนี้เข้าก่อนก็ได้แม่นครับ
สายเนาะ
จะไว้ฝั่งนี้ก็ได้นะไว้ฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่ทางที่เราสะดวก
แล้วแต่เราสะดวกเนาะ
แม่น เพราะว่า เราสิได้ เก็บสายมันดีๆหน่อย
โอเค
บางคนก็ว่าเอาไว้ฝั่งนี้เวลาเกาะสายมันติดเอวเฮากะย้ายไปขวาก็ได้เด้ออันนี้ผมใส่ไปก่อน ต่อมา
อันนี้คือ
ใส่ตัวบังหญ้าก่อน
บางใบเนาะ
ปึ๊บ บังหญ้าใส่ตรงนี้
นำพี่น้องเขานำเข้าไปทางไหนเขาก็นำทางนั้นละ
ใส่ตรงนี้ ใส่แบบใดเบอร์ตี้ เอาน็อตตัวเมียใส่นี่ก่อน
เอาน็อตตัวเมียขันใส่น็อตตัวผู้ตัวนั้นก่อนเนาะ
ใช่แล้ว
ใส่ลงไปแล้วก็คลายออกมา
ใส่ลงไปในรูนี้
โอเคอันนี้เป็นสูตรของเพื่อนเนาะ
เพราะว่า เอามือใส่แล้วมันยิบยากก็เลยเอาน็อตนี้ใส่ซะสวมลงไปก่อน พอมันเข้าล็อกแล้วก็ขันออก
ตึ๊บ
ก็จะเป็นแบบนี้
โอเค
เป็นแบบนี้ก็เอากึบลงก่อน ถ้าเอาความลงเดี๋ยวมันจะหลุดแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป
นี่เด้อพี่น้องเด้อแบบนี้เด้อ
อันนี้ช่างเขาใส่มาเอง เป็นสูตรเขาสูตรช่าง
ขันจากข้างล่างขึ้นมาข้างเทิงเนาะน็อตตัวเมียมันจะบรุษเฮียเนาะ
แม่น ใช่แล้ว ก็หมุนเข้าไป พอมันเข้าแล้วก็หมุนอีกฝั่งหนึ่ง พอมันเข้าปุ๊บพี่น้องหันขึ้นได้เลยมาเนี่ยแมนแบบนี้
หมุนขึ้นมา โอเค
แล้วก็มาดูแขนว่ามันตรงหรือเปล่าแบบนี้
ตรงบ่เบิ่งระดับมาเนาะ
พอตรงไปซิปุ๊บแมนแล้วก็ขยับมาตรงนี้ สั้นยาวอันนี้แล้วแต่พี่น้องสิมักเด้อ ตามงานหั่นล่ะ แล้วก็หมุนตัวล็อกเข้าไป
อันเฮาใส่สั้นใส่ยาวนี่มีปัญหาหยังบ่มีมันไปติดขัดอะไรไหม
หมุน บางคนใส่ใกล้กับบังมันบ่ค่อยกระเด็นหาเฮาบางคนว่ามันใกล้หลายมันก็ตัดลงบ่ค่อยได้หลาย
โอ้เปลี่ยนไปนั้นเนาะ
แม่มันอยากติดมันอยากกรีดนะ
มันกรีด
ตัวนี้ก็หมุน ลงทีละข้างให้มัน เท่าๆกัน3 รอบ
ถุงเท้าตัวคือถุงเท้าเฮาใส่เมื่อวานนี้นะหมอ ตัวรักของเฮาอ่ะ
บ่นะ เพิ่งซื้อได้นะถุงเท้าใหม่ด้วยนะ
แม่นอ
ใช่แล้ว
เฮาว่าเฮาใส่คู่นี้เดี๋ยวมาเมื่อวานตัวไปรักของเฮาแท้ๆนี่
ก็ล็อกให้แน่นๆพอประมาณปึ๊บเสร็จก็เอาใบมาใส่ต่อเลยพี่น้อง
อี
ใส่จังไดบัดตี้ใบ
ใส่แบบใดนอ
มานี่แบบนี้พิเศษก็คือตัวนี้ สามารถเปลี่ยนใบได้แบบง่ายๆโดยการพลิกแขน
โอ้
แบบนี้
ถ้าเป็นรุ่นอื่นเอ็ดได้บ่เอ็ดได้บางรุ่นเนาะ
รุ่น บางรุ่นก็เฮ็ดได้บางรุ่นก็เฮ็ดบ่ได้
โอเค สามารถหมุนพลิกมาได้นะคะหัวเกียร์มันก็จะหมุนกลับคืนมาฝั่งพี่
แมน เป็นแบบนี้ แมน แบบนี้วิธีถอดใบ
อย่างไร
มันจะมีรูสลักให้เราเสียบ
ฝั่งตัว
ฝั่งนี้
เบอร์มือเฮียบัง
ฝั่งนี้เลยพี่น้อง หมุนไปให้มันมีรูสลักก่อน เสียบตัวนี้เข้าไป
โอ้น่ะดิ
ล็อกไว้ก่อนแล้วก็หมุนขวา หมุนขวามันจะเป็นออกมันเป็นเกลียวซ้ายด้วยครับอันนี้นะ เข้าจะเป็นซ้ายขวาจะเป็นออกเฉพาะหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้า
โอเคมันเป็นเกลียวสลับเนาะ
ทุกรุ่นเลยเป็นแบบนี้แม่นครับ ถอดอันนี้ออก ฝาครอบประกับออก
ในนี้จะมีอยู่
อันนี้ใบพี่น้อง
อันนี้เดี๋ยวพี่น้อง
ใบตัดหญ้าแบบตรงแล้วก็วางลงแบบนี้ ถ้าเราหงายขึ้นแบบนี้เวลาเขาใส่มันจะใส่ง่ายเห็นป่ะแต่ถ้าเขาคว่ำลง
ใส่ให้มันพอดี
มันจะชอบรุดแบบนี้
บ่ตรงล็อกเนาะ
แมน
เอารุดเลยหันสลักจะหัน
ใส่สลักเข้าไปก่อน ปึ๊บใส่ใบปึ๊บ ประกับ ฝาครอบ ใส่น็อตเข้าไปหมุนซ้าย หมุนซ้ายก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกาพี่น้อง แล้วก็บล็อกที่แถมมาให้หมุนเลย หมุนซ้ายเข้าไป
ตัวนี้รุ่นนี้มันดีแน่คือน็อตเนี่ยมันมียางเนาะมันมียางกันคายปลอดภัย
มันมียางกันคายตรงปลายแมน ทีนี้ก็ล็อกให้มันแน่น ปึ๊บ จบข่าวพี่น้อง พลิกแขนเดิม
ปึ๊บนั่นดีตอนนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าแล้วด้วยจ้า
เหมือนมาเหมือนเดิม ทีนี้ พลิกปั๊บมาล็อกตัวนี้ไว้พี่น้อง ล็อกตัวนี้เพื่อว่าเวลาที่เขาสะพาย หัวมันจังบ่หมุน ล็อกตัวนี้ไว้
คือล็อกปุ๊บแล้วมันจะบดิ้นเนาะ
ใช่ ล็อกปุ๊บมันจะไม่ดิ้น เมื่อกี้เราไม่ล็อกเราหมุนอันนี้ได้พอล็อกปุ๊บนี้เครื่องมันจะไปตามเลยได้เห็นไหม
อ๋อ
แมน
ง่ายต่อการใช้งานเนาะ
อันนี้คือต้องการตัดแมนแล้ว ป่านนี้ สิบอกวิธีดูแลหัวเกียร์ด้วยครับพี่น้อง อัดจระบีแบบใดบัดนี้ วิธีอัดจระบี มันอัดตรงรูนี้
เอากล้องตัวนั้นตามมาดู <laughs> เอากล้องตัวนั้นตามมา
โอ้หลายกล่องแท้นอพี่น้องเลย หลายกล่องแท้นอ
เออ
ปึ๊บ
ถือว่าเห็นว่า
ฮูรูอัดจระบีฮูว่าสันโอ้ยพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เอาฮูกับฮูสัน
เอาหูกับหู
ฮูอัดจระบีตรงนี้นะครับขันน็อตเบอร์10ออกก่อน
จ้ะ เออ
อัดจระบีตรงนี้ ฮูอัดจระบีคลายออก
หายออกเนาะ
ใช่แล้ว คลายออกสก่อนพี่น้องคลายออก
เห็นบ่คะเห็นบ่
สร้างกันจากมือสั่นๆเส้นๆเลยนะพี่น้องเพราะว่า
มันเมากาแฟ
กินกาแฟเข้าไปหลายจังหน่อย
<laughs> ตอนแรกก็ซักบึบๆอยู่คนเดียวเลยเนาะ
เอาน้ำมันเครื่องเข้าไปก่อนก็ได้เพราะว่า น้ำมันเครื่องมันจะซึมเข้าไปหาลูกปืน เอาใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปก่อนจังหน่อยครับบีบเข้าไปเลย
แต่ในกรณีบ้านใดบ่มีขวดไอ้นี่ก็เอาเป็น ไอ้สลิงยาเนาะสลิงยาก็ได้เนาะ
เป็นสลิงก็ได้แม่นครับฉีดเข้าไปประมาณ1 สลิงอันนี้ผมก็ใส่พอประมาณก่อน
เออ
น้ำมันมันจะซึมเข้าไปหาลูกปืน ส่วนอันนี้เบื้องจระบี อันนี้คือสลิงฉีดยาเฮา ดูดเอาพี่น้องดูดเอาจระบี จระบีก็ต้องเป็นจระบีสีทองเด้อพี่น้องจระบีสำหรับลูกปืนโดยเฉพาะอันนี้ ฉีดเข้าไปมันจะเข้าไปอยู่กับเฟืองเกียร์
โอเค
เนี่ยฉีด ปี๊ด
ปีดยัดเข้าไป
ยัดเข้าไปซึบประมาณจัก2สลิง ซะก่อนเพราะว่าหัวเกียร์ใหม่เนาะมันยังบ่เคยถึกจระบี เพราะว่าบางทีบริษัทเขาก็บ่อัดมาให้นะเราก็ต้องอัดเอง
เพิ่นก็อัดมาอยู่เออ
เพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานของหัวเกียร์เนาะ
แม่นเพื่อ
ฉีดยาเข้าไปซึบเต็มละ
ซื้อ ล้นปูดปาดออกมาเลยค่ะ
เต็มแล้วแปดออกมาแล้ว <laughs> แปดออกมาแล้วพี่น้องแล้วก็ทำการพิธี
ปิด
ปิดรูไว้ซะ ปิดหูซะพี่น้อง เอากุญแจเบอร์10มาขันเข้าไป อยากสั้นๆเส้นๆหน่อยเด้อครับมื้อนี้กินกาแฟหลายมันดีด
คือว่ามันบ่พอ
พอมันดีดมันดีด ปึ๊บเนี่ยจบ ต่อมา เป็นวิธีการผสมน้ำมันพี่น้อง
ไป
ผสมน้ำมันเบนซินผสมแบบไหนที่จะเติม เดี๋ยวจะมาเฮ็ดให้เบิ่งวันนี้
จ้ะ
ง่ายๆเลยถังเขาแถมมา
บ่ต้องนำมาดอกค้านนำค้านนำแล้วนะฮันอยู่หั่นละ
มันมี
ออกกล้องอยู่
เบิ่งเด้อมันมีขีด2ขีดนี่ขีดบนนี่คือ ขีดแรกนี่
โอเค
ขีดแรกนี่คือเราเติมน้ำมันเบนซินก่อน ถึงขีดนี้ปุ๊บ
โอเค
เราเติม2ทีเข้าไปมองนี้แบบนี้ให้มันถึงขีดที่2
โอเค จ้ะ
เติมก่อนเนาะ
เติมดูให้เพิ่นเบิ่งดู
เติมให้เพื่อนเบิ่งซะก่อนห่วยเติมไม่ดีแล้วเนาะ
เติมอีหลีบ่ เติมเป็นอย่าบ่เติมน้ำมันหั่น
เป็น
น้ำมันเบนซินสีอะไร
กรึบ น้ำมันเบนซินมีสีเขียวแล้วก็สีแดง
แต่ทางเราแนะนำให้ใช้
สีเขียวที่เป็น91มันบ่ค่อย work ปานใดดอกมันก็บ่ดีดอกแต่ว่ามันอยากติดยากจังหน่อย ขอให้เน้นเป็น95
อัตราส่วนมันบ่โอเคเนาะ
เติมลงไปเลยพี่น้อง
เทลงไปจ้ะ
เติมเบนซินลงไป
โจกโจก หอมไหมคะ
หอมห่วยห่วย
กลิ่นหอมมาก แง่ดังดีมากกลิ่นนี้
อ่ะซูมเข้ามาดูใกล้ๆ
ซูมเข้ามา ประมาณขีดแรกเนาะอันนี้เนาะ
จ้ะขีดแรกแล้วก็เติมน้ำมันสองที่ขึ้นไปฮอตขีดที่สองเนาะ
โอเค เปิดฝาเทเลยก็ได้มั้ง
มาตวงให้เพิ่นเบิ่งน้ำแน่ว่าประมาณนี้ฝานี้
คือแน่นแท้ละพี่น้องบาดนี้
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายควายทอง
ยี่ห้อควายทองขายดีนะรุ่นนี้นะ
ขายดีเนาะ
แมน แกะใหม่ๆเลยตัวนี้
หอมกรุ่นจากเตา
โอ้ยมองมีให้เปิดมาเปิดไปดึงมองอื่นให้ <laughs> ปึ๊บ
เทใส่ฝาดูซิว่ามันจะได้ระดับบ่
ปกติถ้าตวงใส่ฝานี่จะประมาณ2ฝาต่อ1ลิตรอันนี้ผมสิตวงแบบฝาหนึ่งเต็มๆมันก่อนเด้อ ว่ามันจะพอดีกับ ครึ่งลิตรบ่1ฝาเต็มๆ
เฮ็ดเฮียใส่มือเฮียเด้อ
ขอฝากกลวยแล้วกันสรึบ เกือบพอดีพี่น้องอยากหน่อยไปอยู่จังหน่อย
อีกหน่อยนึง
ใส่อีกจังหน่อยนึงก็ได้ หรือว่าเฮียถือเอียงวะ
อาจจะเอียงก็ได้
เฮียคือมือสั่นแท้คะ เฮียคือมือสั่นแท้
จังหวะนี่แหละ
ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย
โอ้4 โมงได้เนาะ
ให้เบนซินถึงนี่
ใกล้เลย
ครับแต่ก็ประมาณ
2 ทีถึงขีดบน
2 ฝา
ครับ ประมาณนี้พอเติมเสร็จพี่น้อง อ้าวโง่ยแล้วบันเทิงอะ
เอาความ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันใส่ถูกทางบ่นี่
อย่าติงอย่าติง
เหมือนกันไหม
อันนี้1:25นะ
ใช่ไหม โอเคประมาณนี้แหละพี่น้อง
ครับประมาณ1ฝา
โอเค
เสร็จแล้ว
เขย่าสิคะรออะไร
เสาสักก่อน เสาให้เข้ากันก่อนนะครับ
อ๋อภาษาอีสานวรรณคำนะคะวันนี้มาเสนอคำว่าเสานะคะ
<laughs>
เสานี่แปลว่าอะไรคะคุณอนุสา
เสาแปลว่าเขย่า
โอ้
เสาซะก่อนนะพี่น้องเสาก่อน
ป้าโถ
หลังจากที่เราเสาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเติมลงไปในถัง
เสานี่แปลว่าเขย่า
ไม่แนะนำให้ลูกค้าเติม2ทีลงไปก่อนแล้วก็เติมเบนซินทีหลังนะครับเพราะว่า
บางคนก็ในกรณีที่บางคนก็มักง่ายเนาะ
ใช่ บางคนคือเขาไม่มีขวดที่จะเอามาเสาทีนี้เขาก็เลยเติม เบนซินลงไปก่อนแล้วก็ เอา2ทีลงก่อนแล้วก็ตามด้วยเบนซิน
จ้ะ
ข้อเสียก็คือ
แล้ว ก็มาเสาอยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่
มันไม่ใช่มันไม่ถูกหลักใช่ไหม
ใช่ แล้วทีนี้เบนซิน มันยังไม่ผสมกับ2ที2ทีมันก็ลงไปหาคาบูก่อนเครื่องเลยไม่ติด
กรองด้วยเด้อกรอง
กรอง
แล้วทีนี้ บางคนก็มักง่ายเขาเอากรองออกครับพี่น้อง เอาลาวนี่เลย
อันนี้เด้อจ้า
เอากรองออก เพราะว่ามันเติมมัน
อย่าเอาออก
ลงสาหะนะ
สากระยามันแต่ว่ามันกองเนาะ
มันก็เลย น้ำมันสกปรกทีเนี้ยน้ำมันสกปรกก็เลยเฮ็ดให้ คาบูวาล์วบ่ปิด แต่มีปัญหาตรงคาบูนะครับ หลังจากที่เสาแล้วก็เติมลงไป
จ้ะผู้ลางคนแนะนำเด้อจ้ะบ่มีขวดเส้าแบบนี้บ่เป็นหยัง เฮาเอาขวดน้ำกินหรือขวดหยังก็ได้ที่ให้มันกาปริมาณน้ำมันได้เนาะ
แม่น เบิ่งเด้อพี่น้องว่าเครื่องใหม่นี่สิดึงจักบาทติด เครื่องใหม่ๆนะ
โอเค เครื่อง
ต่อมาทางนี้คุณอ่าง อันนี้สายสะพายแล้วพี่น้องกุญแจก็เก็บใส่ถุงไว้ซะ กุญแจ ชุดบล็อกเก็บใส่ถุงไว้
อันนี้เป็นที่เพิ่นแถมมาแม่นบ่
ใช่สายสะพายก็เกาะตรงนี้ได้เลย
โอ้ พร้อมใช้เลยเนาะ
50 เครื่องแรกแถมรุ่นอัปเกรดอันนี้เอาคืน
ถ้าใครซื้อ50เครื่องแรกแล้วพี่น้องจัดโปรโมชั่นแถมสายอย่างดีให้
อัปเกรดเลย
อัน
นุ่มๆรุ่นนี้นะเพราะว่า
นี้เอาคืน
เปลี่ยนกันเลยเนาะ
เปลี่ยนกันเลยจะอัปเกรดให้
โอเค รุ่นนี้มันเป็นผ้าธรรมดาพี่น้องนะเป็น แข็งๆนะครับ
แต่มันเจ็บบ่าเนาะ
เจ็บบ่าแต่ถ้าเกิดซื้อ50เครื่องแรกเอารุ่นนุ่มๆนี้ไปเลย
โอ
มีที่รองบ่าให้นุ่มๆเลย
้
ฟ้าสั่งซื้อแล้วพี่น้องเบิดแล้วเบิดเลยเด้
50เครื่องแรกนะจ๊ะ
ใช่แล้ว เปิดน้ำมัน ตรงนี้ เปิดน้ำมัน
เออเอาลงนี่เปิดเนาะ
เปิดโช้คใช่แล้ว เปิดโช้คเอาขึ้นอันนี้ปิดเปิดโช้ค
เออ
สวิตช์อยู่พี่ เปิดสวิตช์ดึงลง
โอเค
เป็นรุ่น Easy Start ไม่ต้องดึงแรงดึงเลย
แล้ว
พอมันติดแล้วเอาโช้คลงพี่น้อง
โอ้
อันนี้
3 บาทเนาะ
แมนอันนี้เครื่องใหม่มันยัง เดินเบาไม่ได้ก็ปรับเดินเบาขึ้นจังหน่อยครับ แล้วก็ดึงใหม่ มีกุญแจไหม มันอยากเดินเบาจังหน่อยพี่น้องปั๊บเดินเบาขึ้นเด้ออันนี้ ปรับเดินเบาแป๊บ ไม่ได้เอากุญแจมา เอามือปรับบ้านๆนี่แหละ
คักเนาะเป็นซักอย่างเนาะบ่มีกุญแจกับมือปั๊บมันเลย
ใช่แล้ว
โอ้
แบบหนึ่งเครื่องยังใหม่อยู่ ปิดโช้ค แล้วรันวิ่งแป๊บหนึ่ง ปิดสวิตช์เด้อ ปิดสวิตช์ตรงนี้ ปิดเปิดอยู่ตรงนั้น อันนี้อยากเดินเบาไปจักหน่อยอยู่ เด้อลองสตาร์ทให้เบิ่งใหม่เด้อ
จ้ะ
Easy Start ดึง ง่ายก็ได้แล้ว
ง่ายเนาะ
ง่าย เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
ลองสตาร์ทไปดูติดอีกอยู่บ่
เปิดสวิตช์ ก็ดึง
ฮะ
ใส่ให้ยาอ่างมาโซ่มึงรู้ผู้หญิงสตาร์ทได้บ่
เอาสัน
ไปลองซิมมึงดูเจ้า อย่าลืมเปิดสวิตช์ด้วยล่ะ
ฮะ
เปิดสวิตช์ก่อน
อ๋อ
สวิตช์ลง
อันนี้เอาลงนะ
ใช่แล้วดึงเลย
อันนี้ดิ
<laughs> โอ้นะพี่น้อง เอาไม้ดูเอาไม้ดูจักบาทดู
เอาไหมวะ
โชว์ความง่ายดู เปิดสวิตช์ก่อนเด้อ
ไม่
เออ เปิดสวิตช์ก่อนดึง โอ้สุดยอดสุดยอด ปิดปิด โอเค เรียบร้อย
ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่าง
แม่นครับ
ตามเบอร์โทรข้างล่างเลยนะคะ
สนใจก็ติดต่อได้เลยเบอร์ข้างล่าง
ครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ